การทดลองต่อไปนี้เกี่ยวข้องกับขวดแก้ว ขวดแก้วหลายรูปทรงหลายขนาดเหล่านี้สามารถนำมาสร้างสรรค์การทดลองที่น่าทึ่งได้ นักทดลองของเราเลือกเอาขวดแก้วขนาดกลาง และก็เชือกเกลียวเส้นใหญ่ ซึ่งเป็นเชือกที่มีความเหนียว และมีความแข็งแรงสูงอันนี้มาทำการทดลองสร้างคำถามสุดท้าทายสำหรับเด็กๆ ขั้นตอนแรกนักทดลองของเราวัดความยาวของขวดแก้ว จากนั้นตัดเชือกเกลียวเส้นใหญ่ให้มีขนาดความยาวเป็นสองเท่าของขวดแก้ว ดึงเชือกให้เชือกมีความยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วนำเชือกยัดเข้าไปในขวดแก้ว ให้เชือกเกลียวตั้งอยู่ได้ตรงที่สุด แล้วค่อยๆคว่ำขวดแก้วลง จะเห็นว่าเชือกเกลียวไม่ตกลงมา และนักทดลองของเรายังสามารถจับเชือกให้ห้อยขวดแก้วลอยขึ้นจากพื้นได้อีกด้วย เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย คุณสมบัติของเชือกเกลียวที่มีความแข็งแรงสูง จะสามารถทำให้เกิดการทดลองนี้ กลายเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงแค่เรื่องโม้ ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ค้นหาคำตอบให้ได้นะครับเด็กๆ
เราเราเราคิดว่าไม่นะ
แล้วลองคว่ำ
เดี๋ยวทำให้ตรง
คว่ำ
ไม่ได้
อ๋อแค่ไม่มีอันนี้มันก็ลงหล่นตามเอ่อแรง
หล่นตามแรงดึงดูดของโลกไม่มีแรงเสียดทาน
เออใช่มันไม่มีแรงเสียดทาน
ไม่มีแรงเสียดทาน
เอาตาม
โทษครับ
หมดเวลาครับ
แค่เรื่องโม้ครับ
แค่เรื่องโม้ทำไมถึงคิดว่าเป็นเรื่องโม้ครับ
เพราะว่าถ้าเชือกจะติดอยู่ในขวดได้หนูว่าน่าจะใช้แรงเสียดทานในขวดไอ้แรงเสียดทานระหว่างพื้นผิวของพื้นผิวสัมผัสทั้งสองค่ะ
ครับ
แต่ว่าแรงเสียดทานมันน้อยมากหนูว่ามันไม่น่าจะติดได้ค่ะ
อืมเราจะรู้คำตอบได้ยังไง ถ้าไม่ใช่ทำการทดลองจริงครับ เฮ้ยเฮ้ย
ไงเนี่ยยังไงเนี่ย
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
อ่า ยังงงเองเลยครับพี่ต๊อบ
เออแต่จริงๆแล้วครับข้างในมีอะไรรู้ไหม นี่ครับ เป็นลูกบอลฟอยล์ครับ
อ๋อ่
อา
เชือกเกลียวที่เรามาใช้ในการทดลองนี้นะครับไม่สามารถต้านแรงโน้มถ่วงได้ถึงแม้ว่ามันจะมีความแข็งแรงสูงก็ตามนะครับถ้าหากเราใส่เส้นเชือกเข้าไปในขวดแก้วและคว่ำลงมาเนี่ยอย่างไรเสียเจ้าเส้นเชือกนี้ก็จะต้องตกออกมาจากขวดอยู่ดีครับแต่เมื่อเราใส่ลูกบอลกระดาษฟอยล์ซ่อนเอาไว้ด้านในลูกบอลกระดาษฟอยล์ก็จะเคลื่อนที่ตกลงมาพร้อมกับเชือกดังนั้นเมื่อเราคว่ำขวดแล้วเนี่ยเจ้าลูกบอลฟอยล์ก็จะทำหน้าที่ล็อกเชือกเอาไว้ครับและทำให้มันติดกับปากขวดเชือกจึงไม่ตกลงมา
และเมื่อเราตั้งขวดขึ้นนะครับพร้อมกับดึงเชือกโดยถือเชือกให้ห้อยอยู่กับขวดนะครับลูกบอลฟอยล์ก็จะเลื่อนล็อกเชือกเอาไว้เราจึงสามารถถือเชือกให้ขวดแก้วห้อยอยู่กับเชือกได้นั่นเองครับ